สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นภาพหลวงปู่แผ้วนะครับวโรนะครับวัดรางหมันอายุ 99 ปีนะครับ ออกในปี 2564 นะครับประทับปั๊มตาวัดนะ ปั๊มตานูนวัด ขนาด 24 นิ้วคูณ 16.5 นิ้วนะองค์ใหญ่ภาพใหญ่นะครับผม เวลาส่งเนี่ยเดี๋ยวร้านจะใส่ซอเป็นท่อไว้นะท่อกระดาษนะอย่างที่โชว์ให้เห็นเนี่ย นะครับตอนรูปทางรูปกลางทางขวามือเนี่ยนะฮะ นะครับ หลวงปู่แผ้วท่านก็เป็นพระเกจิศักดิ์สิทธิ์นะครับ อายุท่านยืนนะครับปัจจุบันอายุเข้าไป102 ปีแล้วนะครับแต่ตอนที่ ทำรูปนี้ที่ท่านอธิษฐานจิตรูปนี้ก็ตอนท่านอายุ 99 ปี นะครับรูปขนาดใหญ่ท่านพระเกจิชื่อดังอธิษฐานจิตต่อไปมีราคาแพงแน่นอนครับ นะครับรูปอย่างนี้ก็จะมีปั๊มตาวัดนะฮะผมก็เอามาให้ดูตรงคำว่าข้างล่างทางขวาข้างล่างจะเห็นว่าคำว่าปโลปวโรจะมี ปั๊มตาวัดอยู่นะครับก็ทำให้มีการ อีกหน่อยเกิดเล่นหาขึ้นมาจะได้มีมูลค่าทางทรัพย์สินมากขึ้น นะครับเพราะมีสัญลักษณ์นะครับเป็นการ นะครับแทนว่าหลวงปู่ได้อธิษฐานจิตแล้วนะครับหลวงปู่แผ้วได้อธิษฐานจิตแล้วสำหรับใบนี้ นะครับ นอกจากนี้นะฮะทางกลางก็จะเห็นว่าผมก็ใส่หลอดไว้ด้วยนะฮะสีเนื้อคือเป็นหลอด เวลาเราจะส่งเนี่ยก็จะใส่เป็นหลอดยาวๆนะครับกัน นะครับกันยับงอนี่ฮะถ้าเป็นปั๊มดาวัดนี่จะเห็นนะครับทำเป็นรอยนูนขึ้นมาแล้วก็พิเศษแล้วก็ นะครับวัดรางหมันนะครับ อยู่ข้างล่างก็จะเห็น นะเป็นตาสัญลักษณ์นะครับที่ปรากฏอยู่ ในทุกแผ่นนะครับของ แผ่นรูปของหลวงปู่แผ้วนั้นนะครับ นะทีนี้ผมก็เอาไม้ฟุตมาทับมาเทียบกันนะครับ 24 คูณ 16นะครับนิ้วนะครับ24 คูณ 16.5 นิ้วนะครับ ขนาดใหญ่นะฮะใหญ่โตมโหฬารเหมือนกัน นะครับเอาไว้นะครับ ห้อยเลี่ยม เข้ากรอบแล้วไปบูชากันนะครับเข้ากรอบแล้วบูชานะครับ เป็นรูปที่ท่านพระเกจิชื่อดังแห่งยุคปลุกเสกนะครับหลวงพ่อแผ้วท่านวัตถุมงคลก็ป้องกันภัยโชคลาภเขาไปทดลองยิง ไม่ออกนะครับผม นะครับแล้วก็ป้องกันอุบัติภัยต่างๆอุบัติเหตุต่างๆนี่ฮะเป็นหลอดนี้นะฮะเวลาจะส่ง ฉะนั้นสบายใจได้นะครับว่า นะครับรูปจะถึงมือท่านเนี่ยนะครับอยู่ในสภาพที่ดีแน่นอนนะครับไม่ยับไม่ย่นแน่นะครับใส่เป็นหลอดนี้ไปเลย นะครับ แน่นอนก็เยอะนะครับถ้าไม่ใส่หลอดไปเดี๋ยวบางที รูปไปยับนะครับผมนะก็ใส่หลอดนี้ไปเข้าไปอยู่ในหลอดกลมๆนะ ฉะนั้นลูกค้าท่านไหนมีติดต่อนะครับร้านได้เลยนะครับ นะติดต่อร้านได้นะครับร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับสวัสดีครับ